มาครับพร้อมครับวันนี้ลงเรือครับ
เดี๋ยวหนูนั่งหน้านะ
ไปกระเตงไปกระเตง
ตัวเล็กนั่งนี่ตัวเล็กจับเด็กเลยนะ
ไปบ๊อบแบ๊บ
อย่ารู้เรื่อง
นี่ โอเคครับแต่เอ็ม
เดี๋ยวอันนี้เอาคนนั่งถือไว้ข้างๆได้ครับได้ รอบนี้ไต่บ๊อบไม่เมาเรือหรอก
วันนี้เอาเมียไปด้วยครับ <laughs> นี่ไปกระต่ายครับไปเดี๋ยว แล้วครับเดี๋ยวไปทางโน้นแล้วครับ ไปดูนู้นกันต่อเลย
เรือลำเดียวเรือมันเบรกนะ
นี่ครับใกล้ถึงแล้วนะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือกระเตงข้างหน้านี่ครับ
ก็ว่ายน้ำกลับได้นะ
เตงใหญ่มาก
ตอนนี้มองแห้งอะมันมันมันยังได้อยู่ตอนน้ำเต็มเต็มนี่น่ากลัวนะ
ไปท่าเรือฮะว่ายน้ำไปท่าเรือเลยเพ้น
อ้าว
เออเนี่ยเยอะตัวเท่านี้พอแล้วมั้ง
โอ้โหเมื่อกี้รอดทั้งหมดแรงเลย
เมื่อกี้เป็นไง
เยอะไปสองชั่วโมงตัวเนี้ย
ระวังห่างนะ
โอ้ยนี่ได้ข้างบนไม่ต้องลงเรือ
สองชั่วโมง
อันนั้นเลือดปลาหรือเลือดลุงเอ
นี่ครับ นี่ตอนนี้ครับปรากฏกินดีมากครับ
นี่
ผมครับ
เสียใจครับ
เอาแม่แม่พอดีเลย นี่ดูนะครับเนี่ยกินทุกคันเลยครับที่ลงไป
ไม่ทันเลย
ยกเว้นคันพี่เอ็มนะครับ ยกเว้นคันพี่เอ็มครับเงียบคนเดียวเลยไม่กินเลย
อันนั้นเลือดลุงเอเหรอ
ฮะ
ลูกเอหรือเลือดปลา
เลือดปลาสิ ปลดจนเลือด
ของละตั้นก็ได้อ่ะ
ได้
เฮ้ยตั้นหน่อย
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาต่อเอามาแล้วโอ้โหคนปลดปลดไม่ทันครับ
ไม่ต้องลุก คนเปิดไม่ต้องลุก
นี่ครับเพิ่งตีเลยนะครับเพิ่งตีดูแป๊บนึง
มีเลือดท่วมเลยครับ
เลือดสาดเลยครับ
ตัวแดงแค่ตัวเดียวเอง
ไหนเอ็ม
แดงจะหมด
ลงอีกแล้วครับใหญ่อีกแล้วครับใหญ่อีกแล้ว
มีไปไกล
แม่กินดีจริงๆเลยทำไมคนข้างขวาผมไม่ยอมได้ปลา
ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ไม่ได้
เอ้าเหยื่อนี้ตัวละโล
อุ้ยโอ้มาก่อน
นี่นะครับมานี่ปรากฏนะครับ อยากสนุกมาได้นะครับ
ช่วงน้ำเดือด
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไต่ทิ้งไว้นะครับ
กระเบนก็มีนะครับขอบอกสุดมาก
กระเบนก็เอาไปขึ้นนะครับ
สดๆเลย
ลงน้ำด้วยกัน
หมดยัง
ไม่ใครว่าลงน้ำเอ็มลงน้ำเร็ว
ทำไงต่อเร็ว
ไม่ใครจะลงน้ำ
หมดยังหมดยัง
จะหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพูกพูกเดี๋ยวปล่อยปล่อยกันร้อนลงไป
เอาพี่พี่พุกเร็วๆดิพี่พุกเร็วๆจะหมดไหมวะ
หมดแล้วหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับตามมีตามกรรมแล้วครับเดี๋ยวมาแล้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 ว
เติ้ลเข้ามา
เดี๋ยวคันดีกลับ
เข้ามา เอ้ย
เร็ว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 เอ็มเร็วเอ็มเร็ว
พี่เอาเรือไหมใครไปเรือผมไหม
ไปครับ
ไป
ไป
เอาอะไรตักมันน่ะ
ตายครับตาย ตายตายครับตาย
พี่ต้นถ่ายนิ่ง
สุดยอดอ่ะ
อุ้ยไปใกล้ๆอ่ะดีดสายหน่อยจอดไปอ่ะเอาตั้งตรงเรือดีๆ
ลงไปจะสั้นไว้
ๆถือตรงๆหรือถือเอียง
แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วคืออะไรวะ
วิ่งไปแล้ว
ลงไปรับคนนะให้ดีนะ
ลงเลย
ปั่นปั่นปั่นแล้วลงเลย
โบมานั่นโบมาส่งโบมาไปแล้วครับ
เพนเอาไปเลยให้น้องถ่ายอยู่นี่ละมั้ง
เว้น
เด็กให้เพนเอา GoPro ไปเลย
ถ้าหน้าจอมันดับพี่เพชรก็
นั่งเพชรนั่งเพชรนั่งดิ
เป็นดูถ่ายไปให้เลยนะ
ไม่ต้องติดเครื่องอาจารย์ปั๊มตามไปเลย
น้องก็ถ่ายไปแล้ว
ทุกคนถ่ายไปแล้วพี่เพชรไม่ต้องกดอะไรเลย
เราจะเอาไปขึ้นไงเนี่ย
ฮะ
เราจะเอาไปขึ้นไง
เกี่ยวเกี่ยว
ได้ปั๊มไปเลยให้เรือมันลากไปเดี๋ยวมันลากเรือไม่ไหวหรอก เอาเดียวต้องเลยมันต้องไปคู่
พูดนะ
ไปเอาเดี๋ยวไม่เป็น
เป็นน้ำมัน
เอ๊ะเกี่ยวไงอะ
มันกินไปแล้วพี่บ๊อบคันนี้คันนี้ มันน้ำมันกินมันเกี่ยวคนแล้ว
ฮะไปปะ ไปไปเออไปไป นี่ลองดีดเอ็นนะครับ ไปไปเว้ยเพชรออกออกออก ออก ปั๊มได้ปั๊ม
มันลงลึกพี่ วิ่งลงลึก
ไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วไปนู้นเอามา
<laughs> เออทั้งมันเพชร
ขึ้นเถอะ
อย่าไปฝืดกับมันมาก เรา
ขึ้นมาดูหน้านะครับ
อ่า
เออขึ้นมาเถอะถ้าเป็นท้องน้ำเดี๋ยวจะปล่อยให้นะ
ขึ้นมาเลย ดูด
มันดูอีกแล้ว
อาจารย์ดี
ใช้วิธีดีดดีดเอ็นหน่อยครับ อืม อืม
ไปแล้ว ลงมาเรื่อย
ตึงไว้อย่างเดียวตึงไว้อย่างเดียวเรามีเรือแล้วไม่ต้องห่วง หนังชีวิตครับหนังชีวิต หนังชีวิต
ได้แล้วแต่มันยังไม่ขึ้น
เนี่ยมันก็อยู่แค่นั้นไม่ลึกสี่สี่ห้าเมตรใช่ไหม
นะ
มันก็อยู่
เนี่ยไม่
ครับ
เป็นเรียบครับ
เป็นครับ
ก็ประมาณ
ดูเอ็นใน spool ดิ
สิบกว่าเมตร
เนี่ย เพราะเมื่อกี้เอ็นพี่เต็ม spool ไม่เลย
ครับ
อ่า
เกือบเกือบเต็มครับ ไปไปแล้วครับไปไปแล้วครับ เอาเรือผมหน่อยครับ
ไปแล้วจานตึงไว้เลย
ไปแล้วครับ
อย่าปล่อยอย่าปล่อยอาจารย์อย่าปล่อย
ออกไปออก
อาจารย์ข้ามฝั่งนี้นะ อย่าปล่อยอย่าปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ปิดเลยบวก บวกเลย
บวกเลย บวกเลย
เออ
บวกกันเลย
บวกเลยอาจารย์ ขาดเป็นคาดละ
เออยอม
มันไม่ขึ้นแน่นอนมันไม่ขึ้นแน่นอนตัวนี้ จริง
ยอม
โอ้คันใหญ่กลัวแล้ว
นี่สิบฟุตนะครับ
สิบฟุต
ยอม
ขึ้นไหมอาจารย์ไม่ขึ้นเลย
ขึ้นขึ้นขึ้น วีอยู่งั้นแล้ววะเห็น
อืม
ไปนู้นอีกแล้ว
นี่มันเหมือนไปนิ่งๆของมันอะ
มาทางใต้อีกแล้ว ป่าไม่สุภาพเลยเอางาม
แสบมันอะ ต้องมันไม่ขึ้นอะถ้าไม่ดึงนะ
ไม่เผื่อพลาดพังคันหัก
ดูอันในนั้นดีป่ะไหมอันอันข้างเรือตรงตรงข้างโครงเรือมันจะ
อ่า
มันจะมีผมอุดไว้อะ ไม่ใช่ครับฝั่งนู้นนู้นนู้น นั่นแหละครับฝ่ามือดูไหมเห็นไหมมีรูนี่นี่กรงข้างหน้านะ มีไหม
นี่ครับ
อ่านั่นแหละครับ
กดผมอีกแล้วเนี่ย มันกดผมอีกแล้ว มันกดผมอีกแล้ว ผมก็ไม่ยอม อย่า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 เฟนอย่าเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก
ดูนะดูดู ลองดู
มันกด
น้ำข้างล่างวางแล้วเหมือนลมบนเลย หืม
มันลงนะ
ลงครับมันกดผมลงเลยอะ ไม่ได้เฟน
เดี๋ยวดูครับ ละ เอาไหมสิบห้านาทีแล้ว
โอเค ฮะ ฮะ
เป็นถึง
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ขาดไปแล้วนะครับ เอาไม่ไหวครับ
ไม่ไหวจริง
สองชั่วโมง
ใช่
เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับเมื่อกี้บนบ้านกินแล้วนะครับแต่หลุด
ต่อไป ขาดหลุด
นี่ตัวนี้ขาดนะครับเยอะไปสองชั่วโมงเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ไม่ไหว ไร้เทียมทาน
มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
ถ้าถ้าเวลาเขารู้ว่า
ยังไม่เลิกครับยังไม่ท้อ
มาเขาจะเอามา
นี่น้องไททันครับ
จะโทรถามครับลูกค้าไหม
พี่เพน
เดี๋ยวผมไปปัก
ไตเติ้ล
นะเอาเลยเอาเลย
นู่ไตเอ็มไตเอ็มเนี่ย ไตเอ็มตกกุ้งไหมครับ
ตกตกกุ้งอยู่ครับ
ตกกุ้งอยู่เหรอครับ
กุ้งล็อบสเตอร์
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 นี่ปลานะครับ
ไอ้คุด
เขา
นี่คุดไอ้กด
เขาบอกว่า
ปลาจวด
ถ้าเกิดยังไงโทรอะไรโทรบอก
ปลากุเลาเก็บไปแล้วถุงหนึ่งนะครับ
ขาดเหลืออะไรนะโทรบอก
แค่ฟิตไว้
เชื่อใจ บางทีมันอยู่ดึกๆอะพี่เรา
นี
โทร่หา
โหหมูทะฟินฟินฟิน
ต้องมีไฟส่องเอาจัดจัดมีไต่ครับไต่ครับ
ฟินมากครับนี่ตายแล้วนะครับนี่ นี่สุดยอดครับบริการสุดยอด
นู่นเจ๊ นู่นเจ๊นอนอยู่นู่นแล้ว
เอาวัดปามโชว์สักตัวดิโธ่
เอาโดนแล้ว
เอานี
โดน่แล้วโดนแล้วนี่นี่
สั่งได้สั่งได้โอ้โห
เอาห่วงไปห่วงด้วยลูกละอองฝนลง
นี่สั่งได้สั่งได้ครับ
เอาไปเอาไปเอาไปมาด้วย
เอา
เล่น
ปลา
เอา
ไปบ๊อบ
จวดครับ
เอาของใส่บ๊อบมาจวด
อ่า
ปลาจวดครับ
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไหนปลามาดูหน่อย
ว่าสถานภาพ
นี่นะครับนี่โอ้
ของจริงไม่ได้โม้
ใสใสพอได้ครับ
ของจริงไม่ได้โมครับนี่
ผมว่าใส่
สีทองเลยครับ
เรื่องบรรยากาศเรื่องความเป็นกันเอง
เมื่อเย็นก็โดนไปแล้วนะครับกระเบน ขาด เดี๋ยวก็ดูกันใหม่นะครับ เอ้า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 
โดนแล้วครับ
จะถ่ายรูป
พี่เพนยังไง หมูเปล่า
ว่าจะให้
โอ
นี้่ครับโอ้โหไม่ต้องนอนครับคืนนี้สนุก ทั้งคืนครับทั้งคืนแน่นอน
แต่ดึงมันครับรอทั้งคืนนะครับ
ไอ เล็กๆแต่ดึงมันนะครับแต่บ๊อบแต่บ๊อบ
แต่บ๊อบก็โดนไปแล้วครับ
เออ โดนอะไร
หลุดครับ
อะไร
ไม่รู้มันอยู่ในน้ำโดนต่อครับ
แม่โขงมีหลุดด้วยเลยไอ้หงอะ
เอา หลุด
อืม โอเคครับอ่ะเนี่ยถ่ายแล้วนะครับ
มาส่องใกล้ๆนี่ครับไต่กำลังปลุกเสกครับเดี๋ยวจะให้มันตื่นขึ้นมา เพราะตอนนี้มันหลับ
เบนตัวที่สี่กินแล้วนะครับ
ตัวที่สี่ครับของวันนี้ ตัวแรกก็อาจารย์นี่เลยครับ
แต่อย่างนี้ครับหลุด ขาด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 
ตัวสองก็ไต่บ๊อบก็เรียบร้อยหลุดสองตัวเลยสองสาม แต่เอว่าไง
ผมผมมาเที่ยวงานมอเตอร์โชว์ครับ
ไปแล้ว เรียบร้อยครับเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ ว่าเราจะเอาไงต่อ เดี๋ยวผมจะถือตะขอแล้วครับ
เดี๋ยวรู้จัก
อย่ารู้เรื่อง
ถ่ายแล้วนะเพนถ่ายอยู่นะ
ไม่มีเสียงตอบรับแบบเสียงไหม
ออกแล้วครับออกแล้วอืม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 
ไปแล้วได้กินมันไป
ออกแล้วครับ
มันไปดิ
ออกแล้วครับ
มันไปมันเข้า
ออกครับออก
ออกออกเข้า
ออกออก
หายแล้วต้องเดือยอีกแล้วมั้ง
โอ้ยออกครับ
ยับ
ออกครับ
ซัดมันเข้ามาอาจารย์
ซัดเลย
ซัดปิดเบรกซัดมันเข้ามาเลย
ซัดเลยจัดให้
ซัดมันเข้ามา
แบบนี้แหละต้องปล่อยลูกแบบนี้แหละบกเลี้ยว
เดี๋ยวขยับขยับมันเอ๊ะมันก็ลงไปตัว
ปิดเบรกปิดเบรกหวดเลยปิดเบรกหวดเลย
เรือตามเข้าไป
อุ้ย ไม่ธรรมดาลูกเนี้ย
อุ้ยเข้าต่อ
กดกด
ปิดเบรกหวดปิดเบรกหวด
เอาคันเอาคันมา
ปิดเบรกหวดปิดเบรกหวดอาจารย์ ปิดเบรกหวด
เลี้ยงเป็ดมาบ้างอย่าปิดหมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ไหวไม่ไหว
ต่อ
ไอ้หมกต่อ
แต่มันติด
เข้าไปแล้ว
อ่าตอนนี้กำลังดีดปลาไหลอยู่นะครับ
ปลาไหลไม่ยอมขึ้นจากรูสักที สามชั่วโมง
สี่ทาง
สามบวกสี่บวก
ถ่ายแล้วครับ
แปดทางพอดีเวทเอาไม่อยู่
ลงลงลงมา
ได้ห่างมากห่างยาว
นี่ครับเยอะเยอะเยอะตั้งแต่ห้าทุ่มนะ
ตอนนี้ปล่อยนะครับ
หกโมงเช้านะครับนี่
เช้าแล้วตอนนี้
ขึ้นมาแล้วนะครับก็ไซส์ก็ประมาณสัก
ทีแรกเยอะ
เจ็ดสิบโลได้นะ
เยอะสองเมตรประมาณตีสาม
เนี่ยดูนะครับ
เอา
ไม่ต้องนอนกันเลยนะครับคืนนี้
ลากติด
ก็คือว่า
สองเมตร
จะมาหาปลากระเบนตกก็
ลากตอนเช้า
ได้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระเบน
อนุรักษ์ครับไป
กระเบนลาหูนะครับเป็นปลาอนุรักษ์
ปล่อยคืนสู่แม่น้ำ
เราก็ปล่อยเลยนะครับไม่เอาขึ้นนะครับ
เพราะผมก็ยกไม่ขึ้นครับ
เพราะว่า
ไม่ได้
ก็ยกไม่ขึ้นนะครับ
เอากลับลำหน่อย
โอเคนะครับเดี๋ยว
ไปไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว
บาย
แรงเยอะมาก
ปากมันอยู่ไหน
นี่ไงที่หงายท้องอ่ะขาวๆอ่ะ น่ะเห็นไหมดำๆมาเห็นปะ
มานี่
กุ้งยังอยู่เลย
ไปเปล่า
ไปไหมไปครับไปแล้ว
ไป
แล้วครับอ่าโอเค
ไปแล้วครับ เรียบร้อย
บายบุย
โอเคครับจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ชั่วโมง
สว่างพอดี
สว่างคาตาว่างคาตา
สว่างพอดี
แย่ครับ
จบเลยนะ
จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ปิดทริป
ครับ
กลับได้
ปิดทริปเลยนะครับ